ลูกไม้ กีฬาแบบไทยๆ ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก
ตะกร้อครับตะกร้อลอดห่วงต้านยาเสพติดของชุมชนลานกีฬา คลองด่านนะครับพระราม 3สนับสนุนโดยท่านสกพุทธิพัฒน์ ธัญญาธรรมนนท์นะครับสก ของชุมชนคลองด่านนะครับ วันนี้ตะกร้อเทิดพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินีนะครับมีด้วยกัน 5 ทีมครับ
โอ้โหศีรษะครั้งที่สองครับมดเอ็กเข้าไปแล้ว10 คะแนน เอาให้เต็มไปเลยเอ็กซ์ให้เต็มไปเลยวันนี้พ่อไม่มาด้วยวันนี้
โอ้โหขอบคุณมากก็ อัดคลิปอยู่ตอนนี้อัดคลิปอยู่
ลูกสนามครับ20 คะแนน
สวัสดีครับพี่อ้วน
ใหญ่เข้าไปแล้วลูกแรก
สวัสดีครับผม ครับนี่ก็บรรยากาศในงานนะครับเริ่มแข่งขันคณะแรกครับ ผมก็เพิ่งมาก่อนเวลาแค่10 นาทีครับ รถติดตรงเดอะมอลล์บางแค
โอ้โหศีรษะเต็มไปแล้วว่ามดเอ็กซ์โอ้โหเวลาผ่านไม่ถึง5 นาทีเลย เอาละครับหมดแล้วฟังเพลง